เดี๋ยวเราจะมาทำนายนะครับ ด้วยการใช้ไพ่สำรับนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการทำนายดวงของแต่ละราศีในเดือนมีนาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ราศีแรกครับ ผมจะเรียงตามโหราศาสตร์เลยนั่นก็คือ ชาวราศีเมษครับว่าดวงในช่วงเดือนนี้เดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ด้วยการใช้ไพ่การวิลาออราเคิลครับ จากไพ่ที่ขึ้นมานะครับ จะมีไพ่นี้ ฟึบ ชึบ ชึบ เป็นไพ่ที่บอกว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษครับจะค่อนข้างมีความอ่อนไหว มีความรู้สึกคิดมาก มีความกังวลอยู่ในหัวใจตัวเองค่อนข้างเยอะ บางทีเหมือนมันก็มีความหลากอารมณ์เนาะ อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวร้ายบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ดีด้ามีความสุข เดี๋ยวก็ซึมเศร้าร้องไห้นะฮะ ระวังนะ อารมณ์จะสวิงมากนะครับ อาจจะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าให้ระวังไว้ครับ แล้วก็มันเป็นช่วงที่เนี่ยครับ ต้องใช้พลังงานเยอะ ต้องใช้ energy เยอะในการดำเนินชีวิต ในการจัดการปัญหาต่างๆ บางทีอาจจะมีอุปสรรค มีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้เราเหมือนแบบโอ้โหมันต้องใช้พลังงานเยอะนะฮะ แล้วก็มีไพ่ของการเนี่ยครับ การแตกหักระวังทะเลาะด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นไพ่เลข 33 ด้วยนะ มันคือความเหมือนแบบร้อนๆอ่ะ ใจร้อน ทำอะไรมันก็ดูร้อนไปหมดเลยระวังว่าตัวเองจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้นะ แล้วก็ปิดจบด้วยไพ่นี่ครับ 47 ครับ สังเกตเลยว่ามันเป็นไพ่ของการโดนข่มอ่ะ ก็เลยต้องระวังว่าบางทีเราเหมือนไปมีปัญหากับคนที่เขามี power เยอะหรือเปล่า มีอำนาจเยอะหรือเปล่า แล้วเราจะรู้สึกว่า เหมือนตัวเองกำลังโดนข่มขู่อยู่ เราจะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นฟีลอารมณ์เหมือนแบบ เจอคำพูดที่มันตรง เช่นโดนคำวิจารณ์ โดนคำพูดบางอย่างที่มันเจาะไปในใจเลย ทำให้แบบรู้สึก เศร้าใจ เครียดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ก็ยังมีข้อดีอยู่คือ keyword ตรงกลางครับ พูดจริงทำจริง แสดงว่าช่วงนี้เวลาเราทำอะไรอ่ะ เราจะทำด้วยความจริงจังตั้งใจจริงๆ นั่นเองครับ แล้วก็ เสริมเพิ่มเติมครับ อาจจะเป็นข้อแนะนำสำหรับชาว ราศีเมษก็ได้ครับ คู่ 74เนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นคู่สมพล นะครับ แล้วก็ สมพลมันคือการเสริมพลัง การเสริมพลังแบบ 74 มันคือการวางแผน การทำอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แบบเรื่อยๆนะครับ ช้าๆได้พลาเล่มงามแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าใจร้อนจนเกินไป ให้ค่อยเป็นค่อยไปทีละเล็กทีละน้อยดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ